สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ FIX INK Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้มีลูกค้าส่งวัสดุมาให้ test นะครับ เป็นคล้ายๆไฮโลแกรมนะครับ สะท้อนแสงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นวัสดุที่ทำมาเพื่อพิมพ์หรือเปล่านะครับ วันนี้เครื่องปริ้นที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องปริ้น LED UV White นะครับ เป็นตัวแท้ง250 นะครับ UV ก็จะมี 2 รุ่นนะครับ มี UV ระบบ4สีนะครับ ก็คือดำน้ำเงินแดงเหลือง แล้วก็ UV White ตัวนี้นะครับที่ผมกำลังจะใช้นะฮะ test งานที่ลูกค้าส่งมานะครับ ตัวนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าทำมาเพื่อพิมพ์หรือเปล่า แต่ว่าเครื่อง UV หรือว่าระบบ UV เนี่ยเขาจะพิมพ์ติดแทบทุกวัสดุที่เข้าเครื่องได้นะครับ แต่ก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุนั้นๆ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าวัสดุที่ไม่ได้ทำมาเพื่อพิมพ์นั้นเคลือบกันเป็นรอยนะครับ มาเยอะเกินนะครับ บางทีพิมพ์ติดนะครับ แต่ก็ใช้ไปเรื่อยๆก็อาจจะหลุดนะครับ แต่วัสดุที่ทำมาเพื่อพิมพ์นะครับของ UV นั้นพิมพ์ติดหมดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลอง test กันนะครับ ผมจะต้องตัดเป็น A4 ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือที่ผมตัดแล้วนะครับ ผมจะ test แค่ A4 นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ 2 รูปด้วยกันนะครับ ลูกค้าไม่ได้ให้โจทย์มานะครับ ว่าจะต้องปริ้นโลโก้แบบไหนนะครับ ก็คือเราก็ต้องคิดเองนะครับ เรามีแค่กระดาษนะครับที่ลูกค้าส่งมานะครับ นอกนั้นเราก็ต้องสร้างสรรค์ชิ้นงานเองนะครับ ถ้าอยู่กับ FIX INK ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เรื่องสร้างสรรค์ชิ้นงานนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูโปรแกรมในคอมพิวเตอร์กันเลยครับ ต่อมาก็มาดูโปรแกรมนะครับที่ผมจะใช้ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น Photoshop นะครับ ถ้าใครถนัดใช้ AI ก็สามารถใช้ AI ได้นะครับตัวนี้ผมก็จะออกแบบนะครับ ตรงเอาพื้นสติกเกอร์นะครับ เป็นสะท้อนแสงแทนตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ขั้นตอนวิธีการทำเราก็ลบตัวนี้ออกนะครับ เราจะพิมพ์แค่งานที่อยู่ด้านนอกนะครับ หรือว่างานสีๆนะครับ ไองานตรงที่สีขาวเนี่ยผมจะใช้เป็นพื้นสติกเกอร์เอาทีนี้เราก็ติ๊กนะครับ แล้วก็กด delete นะครับ กด delete แล้วก็ลบออกไปนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ตรงนี้เป็นพื้นสติกเกอร์นะครับ เอาดวงตาด้วยนะครับ ก็กด delete ลบออกไปนะครับ ก็คือง่ายๆ ถ้าเราอยากใช้ตรงไหนเป็นพื้นของสติกเกอร์นะครับ เราก็ ใช้เครื่องมือตรงนี้ครับ ไม้กระทาแล้วก็ลบ ส่วนตรงนั้นออกไปนะครับ พอเวลาพิมพ์เนี่ยตรงนี้มันไอตรงที่เราลบเนี่ยมันก็จะไม่พิมพ์นะครับ แต่จะกลายเป็นว่าพื้นสติกเกอร์เนี่ย มันจะแสดงผลขึ้นมาแทนนะครับ อันนี้เสร็จแล้วอันหนึ่งนะครับ ต่อมาผมก็จะใช้รูปนี้นะครับ ผมเตรียมไว้อีกอันหนึ่งก็เป็นไฟล์ PNG นะครับลืมบอกเวลาเซฟนะครับ ให้เซฟเป็นไฟล์ PNG นะครับ เพราะว่าเวลาเราลบแล้วไม่เอาพื้นหลังออกนะครับ เราต้องเซฟเป็นไฟล์ PNG นะครับ มารูปนี้นะครับ รูปนี้ก็จะใช้เป็นพื้นหลังนะครับ พื้นหลังเป็น ผิวของสติกเกอร์นะครับ ที่ลูกค้าส่งมานะครับ จะลองดูทั้งสองแบบนะครับ น่าจะออกมาสวย เสร็จแล้วเราเซฟเป็น PNG ครับ ไปที่เซฟนะครับ แล้วก็เลือก สกุลไฟล์เป็น PNG นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ อีกไฟล์หนึ่งก็เซฟเหมือนกันเลยนะครับ วิธีทำเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วอันหนึ่งนะครับ ก็คือการพิมพ์ UV ลงโฮโลแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่เราปริ้นแล้วก็สั่งตัดไดคัตเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สติกเกอร์ค่อนข้างหนานะครับ แต่ว่าผมแน่ใจว่าสติกเกอร์ตัวนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อพิมพ์แน่นอนนะครับ อาจจะทำมาเพื่อตัดนะครับ เป็นสะท้อนแสงแบบแปะตัวอักษรเฉยๆนะครับ แต่นี้เราลองมาพิมพ์ดูนะครับ ก็สามารถพิมพ์ติดนะครับ พิมพ์ไม่หลุดนะฮะ ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ให้ความเงานะครับของสติกเกอร์นะครับ สวยด้วยนะครับ อีกแผ่นหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงบริเวณดวงตาก็ผมก็เจาะออกนะครับ ใช้ผิวสติกเกอร์เอานะครับ ก็เนี่ยครับให้ความเงาอยู่นะฮะ แล้วก็พื้นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับ ถ้างานพิมพ์ UV นะครับ ก็จะสร้างสรรค์ชิ้นงานได้หลายหลายรูปแบบเลยนะครับ ก็ฝากถึงลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ หรือว่ามองหางานพิมพ์นะครับที่หลากหลายหรือว่าสร้างสรรค์นะครับ คืองานพิมพ์ที่แบบไม่ซ้ำใครนะครับ เอาง่ายๆนะฮะ เป็นงานพิมพ์แบบหลากหลายนะครับ เป็นสติกเกอร์สีบ้าง สติกเกอร์สะท้อนแสงบ้างนะครับ ก็สอบถามได้ที่ Line Account นะครับ ของ FIX INK นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ ช่องทาง YouTube ก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าท่านใดสงสัยหรือว่าอยากถามเรื่องอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็วันนี้ FIX INK Channel ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ